สวัสดีครับ ร้าน JJ BIKE SHOP วันนี้ CB 500F เข้ามาติดกล่องข้าง GIVI 23 E23 นะครับผม รุ่น E23 ตัวนี้คือมีไฟ LED ต่อไฟเลี้ยวด้านข้างได้นะครับผม ขนาดความจุข้างละ 23 ลิตร นี่ครับ ด้านบนรุ่นนี้เป็นรุ่นฝาดำนะครับ จะมี 2 รุ่นคือฝาดำกับฝาเทา ฝาด้านบนนี้นะ ระบบล็อกก็คือเสียบกุญแจปลดล็อกได้เลยนะครับ อันนี้งานแปลงยึดกับแหลกท้าย SSS ยึดแหลกท้ายแล้วก็มาจับพักเท้านะครับ พักเท้าแล้วก็จุดด้านหลังเราจะใช้ตัวยาวค้ำไว้ซ้ายขวา แข็งแรงครับผม แน่นเลย สนใจติดต่อที่ร้าน JJ BIKE SHOP ได้โดยตรงเลยครับ